มีสุภาษิตคำพังเพยหรือสำนวนไทยประการหนึ่งความว่าชาติคางคก ยางหัวไม่ตก ก็ไม่รู้สึก หรือไม่รู้จักสำนึกนะครับ คำพังเพยนี้ท่านเปรียบกับคนที่ดื้อรั้นอกตัญญู คนเนรคุณ เนรคุณต่อบิดรมารดา เนรคุณต่อครูบาอาจารย์ เนรคุณต่อสถาบัน โดยที่สุดเนรคุณต่อแผ่นดินถิ่นเกิดที่อยู่อาศัย พยายามดึงฟ้าให้ต่ำ พยายามทำหินให้แตก พยายามแบ่งแยกแผ่นดิน แล้วก็พยายามหมิ่นเบื้องสูง ทำอยู่เป็นกระบวนการเป็นนิจ โดยจิตที่อกตัญญู คนเหล่านี้ลืมนะครับว่าแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยพฤติการพฤติกรรมที่กระทำอย่างเนี้ย แม้จะมีคนคอยว่ากล่าวตักเตือน แต่ก็ไม่เชื่อไม่ฟัง จนกว่าเขาจะรู้สึกตัว แต่กว่าจะรู้สึกตัวก็สายเสียแล้ว พฤติการเหล่านี้อยู่กับคนคนจะไม่ปราณี อยู่กับผีผีจะโกรธา อยู่กับเทวดาเทวดาจะสาปแช่ง ให้พบกับความวิบัติ เพราะแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมท่านทรงปกปักรักษา ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ องค์เทวันผู้รักษาโลกธาตุ คือท้าวจตุโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์ ท่านจะไม่มาดำรงรักษาบุคคลที่เนรคุณ พฤติการพฤติกรรมของเขาไม่มีวันที่จะสมความมุ่งมาด เพราะท้าวทศรถมหาราช เรืองเดชประจำทิศบุรพาพร้อมด้วยบริวารเหล่าคนธรรพ์ อันกล้าหาญมหิทธิฤทธิ์ ท้าววิรุฬหกอันสถิตด้านทิศทักษิณ มีเหล่าเทพยดาทั้งสิ้นเป็นยศบริวาร โดยเดชาอันกล้าหาญบรรลือฤทธิ์ ท้าววิรูปักษ์อันสถิตด้านประจิมทิศ มีหมู่พระยานาคราชอันเรืองฤทธิ์เป็นบริวาร อีกทั้งท้าวจตุโลกบาลกุเวรุราช ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์อำนาจด้านทิศอุดร มีหมู่อสูรนิกรเหล่ายักษา อันมีมหิทธิฤทธาศักดาเดชเป็นบริวาร ท่านบอกว่า จัตตาโรมหาราชา ท้าวจตุโลกบาลจตุมหาราชมียศและอำนาจดังพรรณนามาฉะนี้ จะไม่ตามรักษาบุคคลเหล่านี้ แล้วก็จะสาปแช่ง ให้เขาเหล่านี้ผู้เนรคุณอกตัญญูดื้อรั้น ได้ประสบกับความวิบัติขัดสน ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ